สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกของงวดเลยสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะอ่ะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่หนึ่งอ๋อขออภัยค่ะสิบหกพฤศจิกายนนะคะอ่าใครนะคะที่ได้โชคไปจ๋าก็ดีใจด้วยนะคะ หลังจากที่จ๋าฟันไปสองชุดเนาะเสียดายอ่ะที่จ๋าให้ไปนะ จะมีห้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งใช่ไหมเสียดายถ้าเป็นเก้ากับหกอ่ะถ้า เอฟ ซี หลายท่านนะกับเก้ากับหกอ่ะโอ้ก็น่าจะได้ทั้งชุดบนและล่างเลยนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้นะ พอดีนะคะหลายท่านนะที่ทักมาทางเพจใช่ไหมแล้วก็ไลน์นะคะ ที่เป็นลูกค้ามะขามแช่อิ่มอ่ะได้โชคกันเยอะเลยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นลูกค้ามะขามแช่อิ่มนะ จะชอบทักมาขอขอเลขอ่ะขอหวยกับจ๋าส่วนตัวงวดนี้นะคะจ๋าให้ไปสองหางเนาะห้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งแต่เสียดายเนาะถ้าเป็นหกหนึ่งโอ้ เอฟ ซี ได้เยอะอ่ะใครที่ทักเข้ามานะก็ได้โชคค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่จ๋าเสียดายเนาะเพราะว่าจ๋าต้องพาแฟนเนาะไปฉีดยาเพราะว่าผื่นขึ้นนะแพ้แพ้คันอ่าสวนแตงนะคะ <laughs> อันนี้ก็โอ้ดูแลคนจนแบบว่าโอ้ยแบบบ่ายสองแล้วอะกลับมาบ้านโอ้เสียดายมากเลยลืมนะคะ ลืมเลยโอ้ทำตั้งงานตั้งแต่เมื่อคืนนี้เมื่อคืนก่อนนะคะ ที่ว่าจะลืมอะทำงานตั้งแต่ตีสองนะคะ ยันแบบเที่ยงแล้วเราเออไปหาหมอกลับมาลืมเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้โชคเลยนะคะ เสียดายมากนะอ่ายังไงนะถ้า เอฟ ซี ได้โชคจ๋าก็ดีใจด้วย ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ ที่ฟันไปสองหางใช่ไหมจะตอนแรกจ๋าก็ให้ไปกี่หางอะจำไม่ได้ แต่ว่าจ๋าฟันไปก่อนแล้วคราวนี้จ๋าจะจัดชุดฟันอะสองหางเนาะอ่าบางท่านก็ซื้อล็อตทันก็ได้โชคกันไปนะคะวันนี้นะคะจ๋าจะจัดต่อนะ แต่ว่า เอฟ ซี นะคะให้หาแนวทางให้จะเป็นชุดของน้าอ้วนนะคะ จะเป็นหลายๆชุดเลยที่เขาให้มานะคะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ เอาไว้ไปลุ้นโชคกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะเดี๋ยวไปดูแนวทางนะคะ แล้วเรานะคะมาจัดกันต่อนะคะ จัดลอตเตอรี่เอาไว้ลุ้นกันในงวดหนึ่งธันวานะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางทั้งหมดที่ เอฟ ซี ขอมาต่องวดกันก่อนนะคะค่ะหลังจากนะคะที่เรามาพูดคุยกันแล้วเราก็มาเริ่มกันที่ชุดแรกนะอ่างวดที่แล้วนะคะสิบหกพฤศจิกายนเลขที่ชอบนะอ่าเจ้านี้นะคะชอบเจ็ดเนาะก็เข้าที่เจ็ดห้างวดนี้นะคะชอบสี่ หนึ่งสี่กับสี่เก้านะคะสองหางอ่าสำหรับนะคะชุดของวินะเด่นบนจะเป็นหกรองสามกับเก้าคู่โต๊ดนะคะกับเด่นล่างอ่ะให้เพื่อนๆจับเอานะคะคู่ล่างก็มีอาจะส่วนมากนะคะจะเป็นแปดหนึ่ง แปดหก หกหนึ่งนะคะแล้วก็แปดเก้า แปดเก้านี่หาซื้อได้ก็จัดได้เลยละกันส่วนแอดเจ้าสัวนะคะแอดเจ้าสัวนี้ก็ให้มาทุกงวดนะคะอยู่ที่ว่าใครชอบชุดไหนนะคะ อ่ะ จัดไปนะคะห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งอันนี้นะคะถ้าถ้ามาเป็นคู่ชุดนะหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งอ่ะของแอดเจ้าสัวชุดนี้ สำหรับของแอดดุยนะคะแอดดุยนะให้หลังจากที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเนาะแต่ชุดนี้งวดนี้วันที่หนึ่งธันวานะคะเน้นที่สี่เก้าเนาะดูอ่าตัวขีดเส้นใต้อ่ะ สำหรับนะคะ ของเขยบุรีรัมย์นะคะของเขยบุรีรัมย์เนาะก็ จัดให้นะคะหก เก้าหนึ่งนะคะหกเก้าหนึ่งเก้านะคะแล้วก็แปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าเน้นที่แปดศูนย์ สำหรับน้าอ้วนนะคะหลายท่านถามมานะเน้นที่เก้าสี่ศูนย์ห้า เก้าสามศูนย์สี่นะแล้วก็ชุดสามตัวนะคะสี่เก้าสี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สี่อ่าอันนี้นะคะจะมีทั้งชุดสองตัวสามตัวสองตัวทั้งหมดเลยนะคะจะมีแปดชุดสามตัวจะมีสามชุดนะงวดที่แล้วนะคะใครที่ตามก็เข้าไปชุดสามตัวตรงๆเลย ของแอดโชคชัยนะคะรัฐบาลไทยนะอ่ะรอรับตังเลยสำหรับงวดนี้นะคะเจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าแปดแล้วก็เจ็ดห้าเก้า สามตัวนะคะสามตัวสามชุด ใครติดตามอยู่ก็จัดเลยสูตรสองตัวบนนะคะหกคู่ที่นำมาเข้าตามนี้นะคะจะมีห้าสาม หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง ห้าเก้านะคะลงล่างล่าสุดเข้าหกหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ต้องลองดูนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง เลขแชทนะคะงวดที่แล้วนะคะเน้นหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หกเก้านะเข้าหนึ่งหกนะคะเป็นคู่โต๊ดเนาะงวดนี้นะคะจัดมาสามชุดนะมีสี่หนึ่ง นะคะสองสี่แล้วก็สองหกอ่ะใครที่รอเลขของจ๋าอยู่ก็ไปดูกันได้เลยจากนะคะหลังจากที่ดูข้อมูลนะคะแนวทางไปแล้วอาจจะถูกใจหลายๆท่านนะคะเพราะว่า
หลัง
ข้อมูลนี้นะคะก็ค่อนข้างนะที่จะให้โชคบ่อย อ่ายังไงนะคะก็อยากให้ เอฟ ซี ไว้จัดต่อชุดนี้นะคะจัดต่อนะคะจัดต่อรอเลยชุดตัดนะคะอ่าลอตเตอรี่นะคะให้จัดเอาไว้ลุ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีตัวไหนที่จ๋าอยากให้ เอฟ ซี อ่ะเอาจัดไว้ลุ้นกันบ้างเผื่อนะคะว่าอ่าโชคจะวิ่งแบบชนตุ้ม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 ไปเลยนะคะอ่าอาจจะได้โชคกันค่อนข้างเยอะๆอ่าแล้วจ๋าขอแจ้งนะคะมะขามแช่อิ่ม นะคะมะขามแช่อิ่ม อ่าล็อต ล่าสุดนี้นะคะจะจะส่งได้ในวันศุกร์นะคะใครที่จองช้าใครที่สั่งช้านะ อาจจะรอไปอีกยาวเลยนะคะน่าจะ ที่จ๋าบอกไว้ในตอนแรกนะคะว่าน่าจะรอไปยันถึงสิ้นเดือนนะคะอันนี้ก็ต้องรอยาวนะคะถ้าใครช้าหรือพลาดก็ นะคะ รอนิดนึงเนาะถ้าใครนะคะจองไว้ไม่โอนจ๋าก็จะไม่นับรวมนะคะใครที่จองแล้วโอนวันศุกร์ได้แน่นอนนะคะคือจ๋ากำหนดแค่ห้าสิบกิโลแค่นั้นนะคะห้าสิบกิโลเนาะตอนนี้มีเข้ามาแล้วทั้งหมดก็ที่ทักเข้ามาสอบถามแล้วก็จองไว้ทั้งหมดก็มีสี่สิบกิโลเหลือประมาณสิบอาจจะให้ไปประมาณอ่าห้าสิบกว่าๆนะคะอ่ะใครที่จองไว้เฉยๆก็รีบเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจัดต่อรอชุดตัดนะคะลอตเตอรี่นะจัดไว้ลุ้นเลยนะงวดนี้นะคะตัวแรกที่จัดไว้ลุ้นก็เป็นสองหกนะคะอันเนี้ยเอาไว้ลุ้นก่อนสองเจ็ดนะแล้วก็ศูนย์ห้าอันเนี้ยสามชุดเนี้ยจ๋าให้จัดรอก่อนแล้วถ้าตัวฟันมานะคะเดี๋ยวจ๋าจะจัดฟันอีกรอบถ้าตัวฟันมานะจ๋าจะอ่า แจ้งเพื่อนๆอีกรอบเลยนะคะว่าเป็นตัวไหนที่จ๋าฟันนะส่วนมากนะคะ เอฟ ซี ก็อยากให้จ๋าฟันแค่หางสองหางนะมันก็มีงวดที่เข้าแล้วก็ไม่เข้านะแต่จ๋าก็ให้ก่อนหวยออกกว่าทุกคนนะคะอ่าอันนี้ก็ฝากไว้นะคะอ่ะ อย่าลืมนะคะว่าสองหกก็อย่าลืมเก้าสองนะเพราะอะไรนะคะเห็นไหมคะจ๋าบอกว่าเก้าหนึ่งแล้วจ๋าไม่ได้บอก เอฟ ซี เลยนะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันน่ะเออถ้ากลับเก้ากับหกเป็นหกหนึ่งด้วยอ่ะได้โชคกันเยอะเลยนะคะอันนี้นะคะจ๋าก็เลยจัดไว้ให้นะคะชุดต่อนะคะชุดต่องวดนะใครที่อยากได้โชคก็ลองจัดดูสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยในการหาข้อมูลนะคะสุดท้ายนี้ไม่ว่ายังไงนะคะจ๋าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นลูกค้าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ อยู่ในใจของจ๋าแล้วก็รักจ๋าตลอดมานะคะขอให้ได้โชควันที่หนึ่งธันวานะคะเอาไว้ไป เอ่อโอ้แต่ว่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยถ้าใครได้โชคเนาะเอาไปลอยกระทงพอดีเลยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ